สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับผม Nuylpk นะครับ วันนี้ ผมก็ได้มีโอกาสได้มาเข้าป่านะครับ เป็นวันหยุดพอดีนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเซาะเห็ด เห็ดหล่มนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวนะครับหมอกลงนะครับเห็ดหล่มทางภาคเหนือจะออกหนักนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า วันนี้ ผมจะได้เห็ดก็ครับ อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปหน้านะครับไปครับเดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับเดี๋ยวเข้าป่าเลยครับไปครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้านะครับโอ้เอามาเซาะเห็ดนะครับ เห็ดหล่มนะครับช่วงนี้เห็ดหล่ม เข้าหน้าหนาวนะครับเห็ดหล่มออกหนักนะครับแต่วันนี้มาลุ้นด้วยกันครับว่าจะได้หนักได้น้อยนะครับ ป่าบ้านทางภาคเหนือนะครับ เห็ดจะออกนักนะครับเห็ดหล่มนะครับตรงนี้ โอ้นี่ครับเอาปลาดอกใหญ่ๆนี่แหละครับอืมนี่ครับเพื่อนๆลุงป้าน้าอาพี่น้องทุกท่านครับโอ้โห นี่ครับ ดอกใหญ่นะครับ โอ้ นี่ครับ ดอกใหญ่นะครับ โอ้ ครับท่านครับอืมดู โอ้เหมาะนะครับนะครับขออนุญาตเก็บพอนะครับ เหมาะนะครับ อืม โอ้ โอ้ my god ใหญ่มากครับโอ้โห my god เลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับ อือ นี่ครับ เหมาะนะครับ นิ่มดอกนะครับ เหมาะนะครับ โอ้ ครับเพื่อนๆ อืม ดอกใหญ่นะครับ นี่ในออกประมาณ สองวันแล้วได้ครับเนาะดูครับอืม ใหญ่นะครับอืมเหมาะนะครับดูครับดอยสูงนะครับโน่ นี่ครับ นะครับจีก็มีนะครับ เหมาะแล้วครับอู้หวานแล้วครับอืมนี่ครับจีมันครับ จีกำลังออกเลยครับนี่ครับ หวานแล้วครับอืม นี่ครับอืม นี่ครับอันที่เขา มาจ้านะครับนี่ครับมันเน่านะครับเชื้อมันนี่นะครับหมูนี่ครับ โอ้นี่ไว้เชื้อปีหน้าครับปีหน้าออกนี่ต่อแน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับผม ไปต่อครับ นี่นะครับเพื่อนๆระหว่างที่เราเดินเรื่อยๆนะครับเรากับปะมาเรื่อยๆนะครับปะเห็ดลมเรื่อยๆนะครับวันนี้เรามาเจ้านะครับ มาแต่แต่ตะวันยังมาขึ้นเลยนะครับนี่ครับ เขียวเหมาะเลยครับอืม นี่ครับ อืม นี่ครับเหมาะเลยครับ นี่ครับอืมนี่ครับ ไปหน้านี่ก็มีครับอืมหวานแล้วครับอืม โอ้โหครับวันนี้เก็บม่วนเลยครับ ม่วนขนาดครับวันนี้ครับผม นี่ครับ อันนี้ใบอาจจะไม่ค่อยงามแต่เอานะครับ นะครับหอยขึ้นต่อไปทางนี้นะครับไปครับ ทางบ้านเพื่อนๆนะครับ เห็ดอย่างออกของครับทางป่าทางบ้านนะครับมาแต่บ้านผมเขาครับเห็ดโลมครับเห็ด ออนนะครับแล้วก็เห็ดโคนนะครับเห็ดโคนมนนะครับออก แต่วันนี้ช่วงนี้ผมยังซ่อนเห็ดโคนมนไปได้ครับถ้าปลาเนี่ยมาให้เพื่อนๆชมนะครับ โอ้นี่ครับเอาปลา แต่เห็ดลมนะครับดอกโตๆเลยครับอืม เหมาะนะครับดอกใหญ่เลยครับ ปลาแต่ดอกใหญ่ๆนะครับวันนี้ ขออนุญาตเก็บพอนะครับ ดอกใหญ่มากครับ นี่ปลาแต่เห็ดโลมนะครับไม่รู้ว่าเขาจะได้เห็ดโคนกับเหมือนกับเปิ้ลครับเพราะว่าแต่ว่านะครับมีชาวบ้านเปิ้ลได้เห็ดโคนกันครับได้เป็นสองสามกิโลนะครับ โอ้โหนี่ก็ดอกใหญ่ครับ นี่ปลาแต่ดอกใหญ่ๆแล้วครับสงสัยมัน ออกเร็วนะครับออกในหลายวันนะครับครับอืมครับผมเดี๋ยวเข้าไปต่อนะครับ ครับระหว่างเดินครับผมว่าซาเพชรลมที่ไหนมั้ยครับโอ้นะครับมันเน่านี่ครับเป็นมูนะครับ เอามาจ้าเกินไปนะครับ นี่ครับโอ้นี่ครับเสียดายครับ มาจ้าเกินไปครับเป็นมูเลยนะครับ นะครับ เป็นยังครับเอาไว้เจอปีหน้าครับ พอปีหน้ายังได้ซ่อได้ต่ออยู่ครับไปครับ นี่มาเจ้าเลยนะครับ นี่ครับโอ้ เห็ดนะครับโอ้โหนะครับเราเก็บดูนะครับ นี่เรามาเจ้านะครับ เข้ามาในป่าเจ้ามากครับวันนี้ครับ โอ้โห ครับเพื่อนๆอืม นี่ครับ ว้าว เหมาะเลยครับนิ่มครับ อืม นี่ครับ ว้าว เหมาะเลยครับเหมาะขนาดครับอืม นะครับเป็นจีก็มีนะครับจีนะนี่โอ้เน่าก็มีนะครับ ครับมันมาครับอืมอันนี้หอมนะครับแบบนี้ ครับผมไปต่อครับ นี่ครับเห็ดออนนะครับ อืมครับ อืม ครับผมเห็ดออนนะครับ บางทีอาจจะเรียกต่างกันไปนะครับนี่ครับเห็ดออนนะครับนี่ครับ ดอกงามๆครับเห็ดออนครับคล้ายๆเห็ดแดงแต่บัดใจนะครับนี่ครับ การจะแข็งนะครับนี่ครับ เหมาะเลยครับเหมาะอีหลี ครับผมไปต่อครับ นี่นะครับเพื่อนๆระหว่างที่เราเดินนะครับ ส่วนมากเขาจะเริ่มปะเห็ด เห็ดออนนะครับนี่ครับเห็ดออนครับ เป็นเห็ดออนเป็นนักแล้วนะครับ เห็ดลมมาค่อยปะนะครับ นะครับบ้านของห้องเห็ดออนนะครับนะครับเห็ดออน เห็ดนี่เอาหนึ่งลำนะครับ รสชาติจะหวานนะครับแต่สู้ความหอมเรื่องความหอมในการเห็ดลมนะครับเนาะ นะครับเห็ดออนนะครับ ครับ เห็ดออนหลายหลายดอก นะครับ ผมว่าทางบ้านเพื่อนกินเหมือนกันกันนะครับ นะครับเห็ดออนครับ ครับผม โอเคครับไปต่อครับ เดินนะครับปลาเห็ดโคเห็ดลมมาแอบนี่ครับอืมแอบซ่อนหากันครับ มาซ่อนอยู่ใน พุ่มไม้นะครับอืมเหมาะนะครับ ครับผม เล่นซ่อนหาแล้วก็ครับอืมเห็ดมีตั้งใดเห็ดมีตั้งใดเอาครับแทงเลยครับ อืม เล่นซ่อนหากับเห็ดนะครับวันนี้ครับ กว่าจะได้แต่ละดอกก็บ่ใจง่ายนะครับวันนี้สงสัยว่าแต่ว่าเจ้าบ้านให้มีคนขึ้นมาก่อนนะครับมาลูนเพื่อนนะครับแต่เราก็ได้เยอะอยู่นะครับนี่นะครับ วันนี้นะครับได้เห็ดออนด้วยนะครับนี่ครับ ถือว่านักนะครับ พอเอาถังใหญ่มานะครับนี่ครับ นี่ครับถังใหญ่นะครับ ว้าวพอได้แกงครับไปต่อครับ นี่นะครับ ต่อไปก็ปลาเห็ดนี่ครับเห็ดลมเป็นจีงามๆเลยครับนี่ครับอืม งามนะครับเห็ดจีแบบนี้ครับเอาไปพัดนะครับเหมาะนะครับ เอาไปผัดอร่อยเละเละ นี่ครับเวลาเราจะนี่เราจะหยุดตีนไว้นะครับไม่ให้เป็นเชื้อปีหน้านะครับเชื้อต่อไปนะครับ มันจะได้สูญพันธุ์นะครับเดี๋ยวปวกมากินมันก็ออกไปเรื่อยๆครับ นะครับเป็นเทคนิคนะครับ ครับผมไปต่อครับ ครับ หลังจากที่ปลาเห็ดจีนะครับโอ้ปลานี่ครับ ปลาแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะครับดอกโตๆนะครับวันนี้ครับอืมนี่ครับ ดอกใหญ่เลยนะครับ ครับผม วันนี้เป็นจีบะใครได้นะครับได้เห็ดออนกับเห็ดหล่มดอกใหญ่ๆนะครับ แต่ส่วนมากจะได้เห็ดหล่มดอกใหญ่นะครับเนาะ แบบนี้เราเอาไปตำน้ำพริกหรือว่าไปเอาไปแกงกันครับลามครับ เยอะได้หลายอย่างครับตำน้ำพริกแกง พัดครับได้หมดครับเนาะเห็ดออนนี่เอานึ่งครับนึ่งกับน้ำพริกข่าครับอร่อยเลยครับ นี่ครับอืมเหมาะแล้วครับ เอาผมไปครับ ครับระหว่างที่เราเตียวโซเห็ดไปสักพักนะครับพอดีหิวอยากเข้าครับเลยก็ขอจัดต้นปูเป้งสักหน่อยครับอาหาร ที่ผมชอบทานในป่านะครับที่ผมเยอะตัดนี่ครับเพราะว่าทางบ้านป่าบ้านผมมันมีนักครับเนาะ มีเยอะนะครับ ขออนุญาตตัดก่อนกินนะครับนะครับต้นปูเป้งนะครับเหมาะครับ
ครับผมนี่ครับเห็ดที่เราได้มาวันนี้นะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับปะกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ